หลังจากใช้ก็รู้สึกแบบผิวหน้าดูแข็งแรงขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง พลอยวี่รีวิว นะคะ เย้ ไม่ได้พบกันนานเลยพลอยก็ไม่ได้มาทำรีวิวแบบ full วิดีโอนานแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาขอรีวิวสักนิดนึงค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะพลอยจะมารีวิวตัวสกินแคร์นั่นเองค่ะ จะเป็นสกินแคร์ที่พลอยได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว เป็นตัวใหม่นะคะ แต่ว่าพลอยใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วพลอยรู้สึกว่าเฮ้ยมันราคาไม่แรงแล้วมันก็แบบใช้ดีมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็ไม่รอช้าเลยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทาดา นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตบเห็ดค่ะ จริงๆอ่ะพลอยเคยใช้น้ำตบเห็ดตัวของ Origin มาก่อนนะคะ แต่ว่าพลอยอ่ะหมดก็เลยแบบเออลองหาตัวน้ำตบเห็ดตัวอื่นมาลองใช้ดูบ้าง ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบเออพอหาข้อมูลมาแล้วแล้วแบบเออมันเลิศมันปังนะคะ แล้วมันก็เป็นแบบน้ำตบเห็ดแบบเห็ดห้าชนิดค่ะ เป็นห้าสายพันธุ์เลยพอก็เออเอามาลองใช้หน่อยแทนน้ำตบเห็ดของ Origin ที่เพิ่งหมดไปนะคะ ก็หลังจากใช้มาแล้วสักพักหนึ่งอ่ะพอรู้สึกว่ามันใช้ค่อนข้างดีมากๆค่ะ ก็เลยเอามารีวิวในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึง ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ plantnery นะคะ จะชื่อ Mushroom Relief Treatment Essence นะคะ ตัวนี้ที่พลอยซื้อมาค่ะ จะเป็นขนาด สองร้อยมิลลิลิตร คือมันเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวเทียบกับขนาดของ Origin ให้ดูนะคะ ตัวที่พลอยเคยซื้อมาใช้นี่ตัวนี้ หมดไปแล้วนี่ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ เนี่ยค่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ มีแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นี่นะคะ เขาก็จะมีนวัตกรรม Microferment ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ด้วยนะคะ ตัวน้ำตบตัวนี้ค่ะของ plantnery ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวเสีย ผิวแห้งกร้าน ให้กลับมาคืนมานุ่มชุ่มชื้น เออ อันนี้จริง คือหลังจากพลอยใช้พลอยรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าซ่อมแซมและกระตุ้นการสร้างผิวใหม่มอบผิวดูอ่อนกว่าวัย แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยปราศจากสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองนะคะ แล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์ ปราศจากพาราเบนนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ผิวบางใช้ได้นะคะ เจ้าตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัว Mushroom Relief Treatment Essence นะคะ ตัวนี้พอใช้มาได้ประมาณสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ใช้จะเป็นใช้ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ก็คือลงหน้าก่อนที่จะลงทรีทเมนต์ตัวอื่นค่ะ น้ำตบจะเป็นสิ่งแรกที่ลงที่หน้านะคะ ก็คือแบบเทใส่มือแล้วก็ตบตบตบใส่หน้าก่อน แล้วก็ค่อยลงพวกแบบบำรุงตัวอื่นที่หน้าค่ะ มานะคะ นี่เดี๋ยวพอจะลองแบบนี่ใส่มือเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เวลาใช้ก็คือเราเทใส่มือแบบนี้แล้วก็แบบตบๆใส่หน้าได้เลยนะคะ อย่างนี้ได้เลยค่ะ คือหลังจากเราใช้เสร็จอะมันจะมีรู้สึกว่าหน้าแบบฉ่ำๆใช่ไหมคะ แต่พอตบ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 หน้าไปสักพักหนึ่งอะมันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆซึมเข้าไปแล้วก็แบบหน้าหน้ามันจะไม่ได้มันนะคะ มันจะรู้สึกว่าหน้าไม่ได้มัน แต่ก็ไม่ได้แห้งค่ะ มันจะรู้สึกชุ่มผิวจะดูชุ่มชื้นเต่งตึง แต่ว่าไม่แห้งนะคะ หลังจากที่พลอยใช้น้ำตบเห็ดตัวนี้มาสักพักหนึ่งค่ะ ตัวของ plantnery ตัวเนี้ยพลอยในความรู้สึกพลอยพลอยรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูแบบ เรียบเนียนขึ้นอะแล้วก็พวกรอยสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยจากที่พลอยแบบขึ้นให้ดูเมื่อกี้มันจะมีแบบรอยสิวที่หน้าพลอยแล้วก็มีพวกผดผื่นที่หน้าผดผื่นคือแบบมันดูน้อยลงมากเลยจริงๆปกติพลอยจะไม่ค่อยมีสิวตรงหน้าผากเท่าไหร่แต่ว่าชอบมีตรงคางกับตรงช่วงตรงบริเวณเนี้ยค่ะซึ่งปกติอ่ะมันจะไม่มีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีขึ้นเพราะว่าอาจจะเครียดด้วยหรือว่านอนน้อยแล้วก็แบบ เอ่อเป็นช่วงวันนั้นของใกล้วันนั้นของเดือนค่ะมันก็มีขึ้นที่หน้าผากเยอะตัวนี้ค่ะมันก็ช่วยลดผดผื่นการเกิดตรงหน้าผากพลอยอ่ะค่อนข้างดีเลยนะคะมันลดลงเยอะแล้วก็ตรงรอยสิวหรืออะไรเงี้ยมันดูจางลงแล้วก็ รูขุมขนนะจะเห็นได้ชัดว่าดูกระชับขึ้นค่ะตรงแบบอะไรพวกรูขุมขนที่หน้าจะดูกระชับขึ้นหลังจากใช้ก็รู้สึกแบบผิวหน้าดูแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่นะคะ plantnery นี่ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากลองไปลองหาซื้อได้นะคะราคาไม่แรงด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลของตัวเจ้า plantnery ตัวนี้นะคะน้ำตบเห็ดห้าสายพันธุ์ตัวนี้ไว้ด้านล่างนะคะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลกันได้ค่ะก็ อี พี นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อ่ะลืมบอกไปพลอยมีช่องทาง TikTok ด้วยนะคะพลอยอันนั้นพลอยจะเล่นบ่อยมากเลยสามารถไปรับชมพลอยได้ที่ช่องทาง TikTok พลอยวี่รีวิวนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายทุกคน